ข้อ 9 นะครับ การหมักกรดแลคติกของกล้ามเนื้อลายและการหมักแอลกอฮอล์ของแบคทีเรีย มีสารใดเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายตามลำดับ 1. ออกซิเจนกับน้ำ 2. กรดแลคติกและเอทานอล 3. ไพรูเวตและอะซิทัลดีไฮด์ 4. NAD บวกแล้วก็ FADH2 นะครับ ก็โจทย์ก็พูดถึงการหายใจระดับเซลล์นะครับ แต่ที่โจทย์พูดถึงเนี่ยจะเป็นการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ แต่พี่ก็จะขอพูดถึงการหายใจระดับเซลล์ทั้งแบบใช้ออกซิเจนแล้วก็ไม่ใช้ออกซิเจนเลยนะครับ ก็การหายใจระดับเซลล์เนี่ยก็จะเป็นการสลาย อาหารเนี่ยให้ได้พลังงานออกมา ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ แบบใช้ออกซิเจนนี้จะมี 4 ขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนแรก ชื่อว่ากระบวนการไกลโคไลซิส อันนี้จะเกิดที่ไซโตพลาซึมนะครับ ก็จะเป็นการที่เปลี่ยนกลูโคส ให้กลายเป็นไพรูเวต ซึ่งกลูโคสเนี่ยก็จะเป็น C ที่มี 6 อะตอมใช่ไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น2ไพรูเวต แต่ละไพรูเวตเนี่ยก็จะเป็น C 3 อะตอมนะครับ ดังนั้นก็เลยได้เป็น2ตัว โดย ผลิตภัณฑ์ที่มันได้ออกมาเนี่ย มันก็จะได้2 ATP ออกมานะครับ แล้วก็ได้2 NADH อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่มันได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเกิดกระบวนการ สร้างอะซิตัลดีไฮด์นะครับ อะซิทัลโคเอครับ อะซิทิลโคเอเนี่ย ก็จะเปลี่ยนมาจากไพรูเวตใช่ไหมครับ โดยไพรูเวตเนี่ย จะเป็น C3 อะตอม มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอ ที่มี2อะตอมนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่มันได้ออกมาอีกก็คือ 1 NADH แล้วก็1คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพราะว่า C 1 ตัวที่หลุดออกมาก็คือ1คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่มันได้ต่อ1ไพรูเวตนะครับ ดังนั้นตอนแรกกลูโคสเนี่ยกระจายออกมาเป็น2ไพรูเวต แล้วถ้าไพรูเวตแต่ละตัวมา เปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอเนี่ยก็จะได้คูณ2เข้าไปนะครับ ก็เป็น2 NADH กับ2คาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับ หลังจากนั้นอะซิทิลโคเอเนี่ยก็จะมาเข้าสู่วัฏจักรเคป วัฏจักรเคปเนี่ยก็จะมีตัวอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ถ้าพี่เขียนคร่าวๆเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ย อะซิทิลโคเอ มันมี C 2อะตอมใช่ไหมก็จะมารวมกับ สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า OAA อันนี้เป็น C 4อะตอม พอมารวมกันปุ๊บ ก็จะกลายเป็น C 6อะตอม ชื่อว่าซิเตต อันนี้จะเป็น6อะตอม และสักพักก็จะมีการ มันรวมกับ NAD มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มีการปล่อยนู่นปล่อยนี่ออกมาครับแล้วก็ พอปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตัวหนึ่งปุ๊บก็จะเหลือ 5C แล้วก็ปล่อยมาอีกตัวหนึ่งปุ๊บ ก็จะเหลือ 4C แล้วก็วนไปวนมานะครับก็จะมีชื่อสารมากมายแต่ว่าเวลาโจทย์ออกเนี่ยก็ไม่ได้ออกละเอียดขนาดนั้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้โดยรวมของ Krebs cycle เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด2คาร์บอนไดออกไซด์1 ATP แล้วก็3 NADH แล้วก็1 FADH2 โดย2ตัวข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว รับอิเล็กตรอนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้ตอน1อะซิทิลโคเอนะครับ ทีนี้พอได้มาปุ๊บ ก็ต้องมาเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนที่4ก็คือขั้นตอน การถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะครับ มันก็จะนำ Na นำอิเล็กตรอนน่ะ ที่อยู่ใน NADH กับ FADH2 นะครับ มา ส่งต่อไปเรื่อยๆให้กับตัวถ่ายทอดอิเล็กตรอนตัวอื่นนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็จะมาส่งถ่ายให้กับอิเล็กตรอน ให้ออกซิเจนนะครับ โดยออกซิเจนเนี่ยจะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย แล้วก็เกิดเป็นน้ำนะครับ โดยเวลามันจะสร้าง แล้วก็พอเกิดน้ำปุ๊บ ทุกครั้งที่มีการส่งต่อเนี่ย พลังงานเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดออกมาเรื่อยๆ เวลาส่งต่อทีนึงพลังงานในอิเล็กตรอนก็จะค่อยๆปลดปล่อยออกมา จนสุดท้ายเนี่ยก็จะนำพลังงานเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ปั๊มโปรตอนเดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้ดูเลยนะครับ ก็คือ สมมติว่านี่เป็นแมทริกซ์ คือตอนนี้เนี่ยปฏิกิริยาเนี่ยจะเกิดในไมโตคอนเดรียแล้วนะครับ ให้ฝั่งนี้เป็นแมทริกซ์และฝั่งนี้เนี่ยเป็น ช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มนะครับ โดยก็จะมี ที่กั้นไว้ แล้วก็จะมีตัวโปรตีนตัวหนึ่งครับ แล้วก็มีโปรตีนหลายๆอย่างที่เป็น channel เอาไว้ พอ NADH เนี่ยมาปุ๊บ มันก็จะส่งถ่ายอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ แล้วก็กลายเป็น NAD บวก แล้วทีนี้อิเล็กตรอนเนี่ยก็จะมีการส่ง ผ่านแต่ละตัว ไปเรื่อยๆ แล้วระหว่างที่มันส่งเนี่ยมันก็จะมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็ H บวกที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ ทำให้ตรงนี้ฝั่งนี้มี H บวกมีโปรตอนจำนวนมาก แล้วระหว่างนั้นก็มีการส่งถ่ายอิเล็กตรอนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็มีการส่งไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย ก็จะมาส่งให้กับน้ำ แล้วก็เกิดเป็น H2O ได้ เพราะตรงนี้ก็มี H บวกเหมือนกัน แต่ว่ามีน้อยกว่า พอตรงนี้เนี่ยมีความเข้มข้นของ H บวกสูง มีความเข้มข้นของ H บวกสูงปุ๊บ โปรตอนพลังงานที่ได้มาเนี่ยก็จะมาปั๊มโปรตอนฝั่งนี้เนี่ยให้ไปอยู่ฝั่งโน้น โดยผ่านโปรตีนตัวใหญ่นี้ที่มีชื่อว่า ATP synthase จะมีการปั๊มโปรตอนไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เกิด ATP ออกมา นี่คือ ATP ที่เราได้ออกมานะครับ ปฏิกิริยานี้นี่ก็จะเป็นปฏิกิริยาที่ใช้ความเข้มข้นของโปรตอนเนี่ยให้เป็นประโยชน์ เขาเรียกว่าปฏิกิริยา เคมีออสโมซิสนะครับ ก็จบเรื่องการ หายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนนะครับ แต่ถ้ามาแบบไม่ใช้ออกซิเจนบ้าง แบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2แบบนะครับ ก็คือการ หมักแอลกอฮอล์คือแบบที่1กับการหมักกรดแลคติกเป็นแบบที่2นะครับ โดยการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ย จะมีแค่ขั้นตอนแรกขั้นตอนเดียวที่เหมือนกับหายใจแบบออกซิเจนนะครับ ก็คือมีไกลโคไลซิส มาพูดถึงนี้ก่อนละกัน การหมักแอลกอฮอล์ อันนี้เขียนว่าเหมือน ใช้ออกซิเจน ก็แค่นี้นะครับ การหมักแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะพบในพวก ยีสต์ พืชแบคทีเรียอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันครับไกลโคไลซิสก็คือตอนแรกก็เป็นกลูโคสอยู่ แล้วมันก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นไพรูเวตนะครับ และไพรูเวตเนี่ยก็จะถูก ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตัวหนึ่ง ดังนั้นก็จะเหลือแค่ C2 อะตอมก็คืออะซิตัลดีไฮด์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนจาก NAD บวก NADH นะครับ มารับอิเล็กตรอนไป NADH ก็กลายเป็น NAD บวกแทน และ NAD บวกเนี่ยก็จะไปรับ โปรตอนจากปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสอีกทีหนึ่งแล้วก็กลายเป็น NADH นะครับ และอะซิตัลดีไฮด์เนี่ย พอรับอิเล็กตรอนปุ๊บ ก็จะเกิดไปเป็นเอทานอลนะครับ แล้วก็เกิด 2 ATP ที่ได้จากปฏิกิริยาไกลโคไลซิสอันนี้ด้วย ก็เอทานอลที่ได้มาก็นี่เลยนะครับ ก็เป็นการหมักแอลกอฮอล์ ดังนั้นอีกปฏิกิริยาหนึ่งครับก็คือการหมักกรดแลคติก การหมักกรดแลคติกก็จะเรียบง่ายกว่าครับ ก็คือเกิดไกลโคไลซิสก่อนใช่ไหมครับ กลูโคสก็เกิดไกลโคไลซิสก็กลายเป็นไพรูเวต และไพรูเวตเนี่ยก็จะ ไม่ต้องมีการ ไปเสียคาร์บอนไดออกไซด์อีกแล้ว ก็จะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายจาก NAD บวก NADH เลยครับ ก็จะรับเลย แล้วก็จะกลายมาเป็นกรดแลคติกนั่นเอง แล้ว NADH ก็เสียไปปุ๊บก็จะได้เป็น NAD บวกแทน แล้วก็ไป รับ โปรตอนจากไกลโคไลซิสแล้วก็มาเป็น NADH อีกทีหนึ่งครับ ก็จะเกิดเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย นี่ก็จบเรื่องการหมักกรดแลคติกนะครับ ก็คือไพรูเวต นะพี่จะสรุปให้ หมักแอลกอฮอล์ ตัวรับอิเล็กตรอนสุดท้ายก็คือ อะซิทัลดีไฮด์นะครับ แต่ถ้าเป็นการหมักกรดแลคติก ตัวรับอิเล็กตรอนสุดท้ายก็คือ ไพรูเวตนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบใช้ออกซิเจน ตัวรับอิเล็กตรอนสุดท้ายก็คือ ออกซิเจนนะครับ ทีนี้ก็กลับมาดูที่โจทย์นะครับ โจทย์ถามว่าการหมักกรดแลคติกเนี่ย มีสารใดเป็นตัวรับอิเล็กตรอนสุดท้ายตามลำดับ อันแรกเป็นการหมักกรดแลคติก อันที่2เป็นการหมักแอลกอฮอล์ ก็เพิ่งเรียนมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ แลคติกก็จะเป็นไพรูเวต ส่วนการหมักแอลกอฮอล์ก็จะเป็นอะซิทัลดีไฮด์ ก็ข้อนี้ก็ตอบข้อ3นะครับ ก็ ข้อนี้ก็ถ้าเราเรียนเรื่องการหายใจระดับเซลล์มาเนี่ย ก็จะเป็น ข้อที่ ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายครับ ถ้าจำมาว่าตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเป็นอะไรก็จะทำข้อนี้ได้นะครับ